ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยง เอ ไอ เอส ห้า จี Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ วันนี้พี่วัดจัดเต็มหลากหลายเมนู แบบไม่หวงสูตรกันเลยล่ะค่ะ เพราะเจ้าตัวอยากจะเผยแพร่อาหารพะเยา ให้คนได้รู้จักกันเยอะๆ อย่างเมนูแกงบะหนุนชามนี้ลำขนาด สูตรครัวอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่สูตรก้นครัวของพี่วัดต้องใช้น้ำซุปถึงสองอย่าง นั่นก็คือน้ำซุปจากต้มปลากรอบกับน้ำซุปกระดูกหมูมาผสมกันค่ะ
อีกหนึ่งเมนูค่ะ แกงบะหนุน
แกงบะหนุนครับผม
แกงบะหนุนก็คือแกงขนุน
อันนี้ทางเหนือจะมีใส่มะเขือส้มใส่กระดูกหมูใส่ปลาแห้ง
ค่ะ
ครับผม
ทางเหนือนะ
ปลาแห้งที่ว่าคืออันนี้
อันนี้คือปลาปลาปลากดอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาต้มก่อน
แล้วก็บีอ๋อต้องต้มก่อน
ต้มต้มให้ต้มเอาหรือเราจะเอาน้ำ
ของต้มน้ำปลา
น้ำต้มปลานี่แหละมาใส่เป็นน้ำแกง
ทาง เป็นน้ำแกง
ซึ่งก็จะได้ความหอมจากปลากรอบและความหวานจากกระดูกหมูนั่นเอง
สาวพะเยาวันละ
กระเทียมตะไคร้เหมือนเดิม
กระเทียมตะไคร้เหมือนเดิมพริกแห้ง
พริกแห้ง อุ้ย อันนี้มีกะปิ อันนี้คือ
ใช่ครับจะมีปลาร้าครับใส่น้ำปลาร้า
อ๋อใส่ปลาร้าด้วย
ใช่ฮะเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยแล้วก็เราจะใส่เนื้อปลาลงไปโขลกด้วยฮะเพื่อความเข้มข้นครับผม
ใน นะให้เจ้มจน
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง
จะใส่กระดูกหมูนะครับ
เมื่อกี้นี้น้ำต้มปลาคือพักไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ใช้อีกหม้อหนึ่งมาเป็นกระดูกหมูแล้วอันนี้ ต้องใช้น้ำซุปทั้งสองแบบอะคะ
ใช่ครับ
ปลานี่เอากลิ่นละ
ใช่ครับพริกแกงลงเลยครับ
พริกแกงลงไปเลย จริงๆส่วนผสมทุกอย่างที่ใส่ลงไปก็คือสามารถหาได้ตามท้องตลาดอยู่แล้ว
ใช่ครับง่าย
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เราก็ดูไว้เผื่อบางคนอาจจะลองทำที่บ้านแต่ถ้าทำที่บ้านไม่สะดวกอยู่กรุงเทพก็แวะเวียนมาได้เนาะ
ๆได้ครับ
พระเอกมาแล้วขนุนอ่อนที่เอาไปนึ่งนะครับ
อันนี้ขนุนเนาะขนุนอ่อน
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่
นี่เราก็ใส่
บอกต้องศึกษา
ค่ะ
ผักเลยครับ
ปกติเขาใส่ชะอมกับใบชะพลูอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
กลิ่นหอมมากคุณขา
จริง
โอ้ my god
เอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากหลาย
สุดท้ายเราเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงอ่ะมันก็จะมีกลิ่นหอม
ครับมันจะได้กลิ่นหอมครับอาหารทุกอย่าง
ตบท้ายอีกนิดนึงเนี่ย happy เลยอ่ะมาแล้วรอแล้วอ่ะ
ใช่ครับ เราชิมกัน
เฮีย หอมมากอร่อยด้วย
ครับอ่ะชิมเลยครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะ ประเภทที่เป็นแกงนี่คือแบบที่สุด
นะคะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้า
นอกเหนือจากอาหารที่เราได้ทำกันไปเมื่อสักครู่หนึ่งโอ้โหจริงๆที่ร้านมีอีกหลากหลายเมนูนะคะอย่างขนุน ที่เมื่อกี้บอกกันไปนอกจากเมนูในแกง
แกง
แกง
ขนุนนี่คืออะไรคะ
แกงนั่นคือ ตำมะหนุน
นี่จะคุ้นคุ้นเคยตำบะ
ตำบะหนุน
ตำมะหนุนยำก็ได้ตำก็ได้วันนี้เขาเรียกยำ
หนุน จะนัวนัวแล้วทีนี้มี
ครับไก่นึ่ง อันนี้คั่วแห้งน่องลาย
คั่วแห้งเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายครับผม
และที่พี่วัดบอกว่า
ขายดีมาก
ขายดีทุกแล้วก็ทุกครั้งทุกโต๊ะมาจะต้องสั่งแล้วก็สั่งออนไลน์ด้วย
ครับลาบหมูคั่ว
ก็คือ ลาบคั่ว
น้ำพริกน้ำปู
พริกน้ำปูครับ
อ่าไหนไหนไหนแล้ว
นี่แหละอันนี้แหละพี่เหมียวต้องลองกันแล้ว
น้ำปูที่ว่าเอาปูมาตำจนแหลกแล้วคั้นเอาแต่น้ำแล้วก็ใส่
คานานามัน
ใส่เครื่องเครื่องปรุง
เขาจะใส่เครื่องปรุงไปด้วยใส่พริกหนุ่มเอาไปย่างแล้วก็มาตำ
นี่มันไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่ค่อยเผ็ดใช่แต่มันจะทำไมตอนแรกกินมันจะมีความรู้สึกเหมือนขมเบาๆนิดๆ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มีผมพี่พี่วัดมาเปิดร้านอาหารไกลจากพะเยามากแล้วก็ตั้งชื่อว่าครัวพะเยาอยู่กลางกรุงเทพเลย
ครับ
เพราะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราอยากจะให้คนกรุงเทพนี่แหละได้ทานอาหารจากที่อื่นบ้างจากส่วนมากทานแบบทางเชียงใหม่ทางอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อยากให้คิดถึงแบบพะเยาบ้างเพราะว่าจริงๆเนาะอืม
ใช่รสชาติทางพะเยาบ้างเป็นยังไงอย่างเงี้ยทางพะเยานี่รสชาติอาหารจะจัดครับผม
ถิ่นด้วย แต่อยากให้ลองมาชิมรสชาติค่ะเพราะหลายอย่างที่เราบอกไปว่าบางอย่างเรารู้สึกว่าเราทานไม่ได้ทานไม่เป็นแต่พอมาเจอแบบนี้อ้าวเปิดประสบการณ์เลยฮะบางอันเราไม่เคยทานเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับถึงสี่ทุ่ม
มาค่ะอาหารเหนือของพะเยา
ต้องมาลองครับต้องมาลอง
อร่อยอร่อยจริงๆพี่วัดขอบคุณมากที่วันนี้ให้พวกเราได้มาล้วงลับเคล็ดลับต่างๆของความอร่อยด้วยขอบคุณนะค
ครับขอบคุณมากครับ ครับคร
ครับขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครัวพะเยานะคะ
อ้าวเรียกว่าวันนี้อิ่มหนำสำราญ
มากค่ะ
ได้ภาษาเหนือเป็นความรู้กลับบ้านกันไปด้วยนะคะอย่าลืมคุณผู้ชมค่ะแวะเวียนมาลองทานกันได้สัปดาห์หน้าเราจะพาไปหาความอร่อยเรื่องราวของใครที่ไหนต้องติดตามนะจ๊ะตลาดสดพระรามสี่ของเรา เวลานี้เวลาเดิมยังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะสัปดาห์หน้าพบกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แพงขนมหม้อแกงราคาไม่แพงรับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้